ก็มีเพื่อนๆนะครับถามมานะครับเป็นคำถามใน inbox นะครับถามว่าอยากรู้เรื่องลงทุนยังไงด้วยเงิน 4,000 นะครับต่อเดือนระยะเวลา 2 ปีให้ได้กำไรเดือนละ 5,000 นะครับพอมีวิธีเป็นไปได้ไหมนะครับก็ผมก็ตอบว่าจะทำคลิปให้ติดตามนะครับจริงๆก็คือผมก็มีทำคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเงินเริ่มต้นประมาณสัก1 ล้านนะครับแล้วก็ได้เงินปันผลลงทุนไปประมาณ 4-5 ปีได้เงินปันผล 70,000 นะครับ ก็ถ้า 70,000 ก็ตกเดี๋ยวนะผมลองกดขึ้นคิดเลขดูนะครับ 70,000 นะครับ หาร 12 นะก็ได้ประมาณ 5,800 นะแต่นั้นคือเริ่มต้นด้วยเงิน1 ล้านนะครับก็โอเคแต่ว่า 4,000 เนี่ยจะทำได้ไหมนะ เป็นเรื่องที่ challenge นะ <laughs> ก็คือ เราก็คงต้องหาเราต้องใช้คือข้อที่1คือคุณต้องใช้ระยะเวลานะครับเก็บเงินให้ได้นะ คือถามว่าเงินต้นไม่สำคัญไม่จริงนะครับสำคัญมากนะ ก็ถ้าคุณไม่มีเงินต้นแล้วคุณจะเอาเงินปันผลจากอะไรล่ะใช่ไหมจะเอาเงินอะไรไปซื้อหุ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องหาเงินต้นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องถึงล้านก็ได้อาจจะเก็บสักเริ่มต้นให้ได้สักสมมุติว่า 4,000 ต่อเดือนนะก็คือปีหนึ่งก็คือ 4,000 คูณ 12 นะ 48,000 48,000 ถ้าเราจะเก็บให้ได้สักเอาสัก100,000นะครับก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี ใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีเนี่ยก็คือเมื่อกี้เราพูด1 ล้านปันผลประมาณเดือนละ 5,000 เนาะถ้า2 ปีถ้า100,000ก็เรา assume ว่าปันผลสักเดือนละ500นะครับเดือนละ500ใช้เวลา10 ปีนะ ก็คือเริ่มต้นเลยถ้าเรา assume ง่ายๆคือ10 ปีเก็บให้ได้ล้านหนึ่งแล้วก็ เอาไปลงทุนหุ้นปันผลให้ได้เงินปันผลเดือนละ 5,000 นะอันนี้ก็พอได้นะแต่ใช้เวลาคือข้อที่1คือ คุณค่อยๆสะสมเงินต้นนะครับเราค่อยๆสะสมเงินต้นข้อที่2คือเราเก็บเงินให้ได้ ล้านแรกให้ได้นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากผมเข้าใจแต่ว่าถ้าทำได้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับ ยังไงผมก็จะพยายามหาวิธีเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามีวิธีอะไรที่มันน่าสนใจจริงผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ชื่นชอบกดไลค์ติดตามกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเพจก็ซื้อหนังสือ e-book นะครับกับทางเพจนายแว่นลงทุน inbox ไปสอบถามได้1ชุด6เล่ม1ชุด6เล่มนะครับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ